เอ้าแล้วคืนนี้เราไปนอนไหนเนี่ย
ก็ไปนอนกับต้าวหยองไง ไปนอนบ้านพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์พ่อเอ๊ะนะเวลาให้ใครไปนอนหน้าไปนอนบ้านพ่อเอ๊ะอะไรอย่างนี้นะกินอยู่สบายไม่ต้องทำอะไรเลย
ไปเลย
พ่อเอ๊ะมาแล้วค่ะสวัสดีจ้า
พากันมาเยอะเลย
ขอนอนด้วยนะพ่อ
ตอนนี้มานอนนี่ใช่ไหม
ใช่จ้า
ตามสบายเลยลูกอยู่ให้มันเหมือนบ้านตัวเองนะ
จ้า
เอาของเข้าห้องเลยลูก
สองห้องนู้นนะพ่อนะ
สองห้องนู้นเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้เนี่ยพ่อใจดีกับเราเนาะ
เออลูกๆพ่อกลัวพ่อลูกแบบว่าเดี๋ยวจะหาว่าบ้านมันรกทำความสะอาดตรงนี้ให้พ่อหน่อยนะ
ได้ค่ะพ่อ
เดี๋ยวตรงนั้นโต๊ะนั้นเดี๋ยวค่อยยกไปนู้นก็ได้ลูกเอาเอาหน้าห้องให้สะอาดก่อนเอาไปทิ้งตรงนั้นเลยนะลูกนะตรงที่พ่อเอาไว้เผาขยะ
อ๋อได้
กล่องนี้ก็ยกไปด้วยนะลูกกล่องนี้ก็ยกไปด้วยนั่นเลยนะตรงเลย เก่งจังเลยมีลูกก็อย่างนี้แหละ
หมดแล้วใช่ไหมพ่อ
อ่าเดี๋ยวพ่อดูก่อน
ฮะ
ดูก่อน เดี๋ยวลูก
ฮะ
อ่าเดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนะแล้วก็ค่อยเอาโต๊ะนี้ไปกลางเผื่อพวกลูกอยากนั่งกินนั่งคุยกันตรงนี้
ได้จ้ะพ่อ
เร็วๆจะไปข้างนอกแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จยังลูก
เสร็จแล้วจ้าพ่อ
โอ้เรียบร้อยสะอาดดี
จ้า
เอาทีนี้พ่อว่าหน้าห้องอ่ะหญ้ามันยาวแล้วตัดหญ้าให้พ่อหน่อยนะนี่
ฮะ
เอาตัดน้อยๆนี้ก่อน
อ๋อจ้าพ่อ
เดี๋ยวจากนั้นค่อยไปตัดฝั่งนู้นต่อ
ฮะ
คมหรือเปล่าไม่เห็นหญ้ามันขาดเลย
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงก็ไม่เสียบปลั๊กมันจะได้ไหมล่ะย่ามจะขาดไหมล่ะนะ
โอ้ยแต่ละมือแต่ละเดย์เสียปะรีบไป
ไปไหนกันลูก
อ๋อพ่อพอดีว่าหนูมีงานด่วนจ้ะเดี๋ยวหนูกลับมานอนใหม่
มาวันหลังนะพ่อ
เดี๋ยววันหลังนะพ่อ
หนูมีงาน
จ้า
เดี๋ยววันหลังมาอีกใช่ไหม
ใช่จ้ะพ่อ
ถ้างั้นมารอบหน้าตัดหญ้าตรงนี้ให้พ่อด้วยนะ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
น่ารักจริงๆเด็กพวกนี้ ไปมาลาไหว้